มาตราสี่สิบสอง วรรคหนึ่ง ถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลได้มรณะเสียก่อนศาลพิพากษาคดี ให้ศาลเลื่อนการนั่งพิจารณาไปจนกว่าทายาทของผู้มรณะ หรือผู้จัดการมรดกของผู้มรณะ หรือบุคคลอื่นใดที่ปกครองทรัพย์มรดกไว้ จะเข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะ โดยมีคำขอเข้ามาเองหรือโดยที่ศาลหมายเรียกให้เข้ามา เนื่องจากคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอฝ่ายเดียว คำขอเช่นว่านี้ต้องยื่นภายในกำหนดหนึ่งปีนับแต่วันที่คู่ความฝ่ายนั้นมรณะ วรรคสอง ถ้าไม่มีคำขอจากบุคคลดังกล่าวมาแล้ว หรือไม่มีคำขอจากคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ภายในเวลาที่กำหนดไว้ ให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีเรื่องนั้นเสียจากสารบบความ มาตราสี่สิบสาม วรรคหนึ่ง ถ้าทายาทของผู้มรณะหรือผู้จัดการทรัพย์มรดกของผู้มรณะหรือบุคคลอื่นใดที่ปกครองทรัพย์มรดก ประสงค์จะขอเข้ามาเป็นคู่ความแทนก็ให้ยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องต่อศาลเพื่อการนั้น วรรคสอง กรณีเช่นว่านั้น ถ้าศาลเห็นสมควร หรือคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอ ศาลก็อาจสั่งให้ผู้ที่ยื่นผู้ที่จะเข้ามาเป็นคู่ความแทนแสดงพยานหลักฐานสนับสนุนคำขอเช่นว่านั้นได้ เมื่อได้แสดงพยานหลักฐานดังกล่าวแล้ว ให้ศาลมีคำให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตการที่จะเข้ามาเป็นคู่ความแทน มาตราสี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง คำสั่งหมายเรียกให้บุคคลใดเข้ามาแทนผู้มรณะ ต้องกำหนดระยะเวลาพอสมควรให้บุคคลนั้นมีโอกาสคัดค้านในศาลว่าตนมิได้เป็นทายาทของผู้มรณะ หรือผู้จัดการทรัพย์มรดก หรือผู้ปกครองทรัพย์มรดกนั้น วรรคสอง ทายาท ผู้จัดการทรัพย์มรดก หรือผู้ถูกเรียก ไม่จำไม่จำต้องปฏิบัติตามหมายเช่นว่านั้น ก่อนระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเพื่อรับรองฐานะที่ที่ล่วงที่ล่วงพ้นแล้ว วรรคสาม ถ้าบุคถ้าบุคคลผู้ถูกผู้ถูกศาลเรียกให้เข้ามา ยินยอมเข้ารับ เอ้ย ยินยอมเข้าเป็นคู่ความแทนผู้มรณะ ให้ศาลจดรายงานพิสดาร และดำเนินคดีต่อ วรรค วรรคสี่ ถ้าบุคคลนั้นไม่ยินยอมหรือไม่มาศาล ก็ให้ศาลไต่สวนตามที่สม ตามที่เห็นสมควร ถ้าศาลเห็นว่าหมายเรียกนั้นมีเหตุผลฟังได้ ก็ให้ออกคำสั่งตั้งบุค ตั้งบุคคลผู้ถูกหมายเรียกให้เข้ามาเป็นคู่ความแทน แล้วดำเนินคดีต่อ ถ้าศาลเห็นว่าคำคัดค้าน ข้อคัดค้านของผู้ถูกหมายเรียกมีเหตุผลฟังได้ ก็ให้ศาลมี ก็ให้ศาลสั่งเพิกถอนหมายเรียกนั้นเสีย และถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ ไม่อาจ ไม่อาจเรียกทายาทที่แท้จริงหรือผู้จัดการทรัพย์มรดก หรือผู้ปกครองทรัพย์มรดกเข้ามาเป็นคู่ความแทนผู้มรณะได้ภายในกำหนดหนึ่งปี ก็ให้ศาลมีคำสั่งตามสมควร เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมต่อไป